คุณพ่อ คุณแม่
นี่ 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 อย่าเข้ามานะ เอ๊ะ นั่นมันกระดิ่งนี่นะ
นี่คือของขวัญที่พ่อกับแม่เตรียมเอาไว้ให้ลูกเลยนะอาเบล
สุขสันต์วันเกิดนะอาเบล โตขึ้นเป็นหนุ่มแล้วนะ
ขอบคุณครับพ่อกับแม่ ผมจะไม่ให้ใครมาแตะต้องของขวัญชิ้นนี้เด็ดขาด เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผมที่สุดในโลกเลย
<laughs>
งั้นข้าขอเจ้านี่ไปละกัน ไว้เจอกันละเจ้ามนุษย์ ขอให้โชคดี หวังว่าจะได้มีวันที่เราได้เจอกันอีก
เออ นี่เราฝันบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย
อ่า นี่หลานอาเบล มันจะสายแล้วนะจ๊ะ ได้เวลาตื่นแล้ว
คุณน้ารอได้ไหมเนี่ย ผมกำลังจะไปครับ